สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับพอลล่า ราเคมีอยู่นำกระสวยกันยังคนสั่งกะหลายครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็อยู่ที่บ้านหาดทรายสูง เมืองไชยบุรี แขวงสะหวันนะเขตนะครับ เป็นบ้านของน้องสะใภ้หรือว่าบ้านของแม่น้องตี้น้องตานั่นเองค่ะ ตอนนี้เดินทางมาฮอดแล้วพี่น้อง ก็ไกลพอสมควรอยู่ มันก็ซ้านำเฮาแวะซื้อนั่นซื้อนี่พอแล้วมันเลยซ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดวิวบรรยากาศหลังบ้านก็เป็นแคมเซ
แต่ละปีก็บ่เคยเฮ็ดเบิดนา หลาย ปลาปีละทุ่ง
อันนี้แฮงนาหลายแท้นี่นะ
ปีนี้เฮ็ดเบิดบ่
นาหลาย
นาหลาย เงินหลาย สวยและรวยมาก มีบ้านเป็นรถ มีคอนโด มีทุกอย่าง
สวัสดีจ้าค่ะ สวัสดีพี่น้องเจ้าค่ะ สิโบนางหนากันนะคะ มาถึงแล้วค่ะ
300
เพื่อผู้บ่าวมากินแถวนี้ติ
เฮ็ดหลายก็เสียหลายผู้เนาะ
ข่อยยังว่าเนาะ ได้อยู่ได้ก็
ในบ้านนี้บ่ได้ไถจังก็ไปหาหว่านประจำที่เกิดก็บ่ว่า
อ๋อ เป็นซุ่ม เขาเลี้ยงไก่ตี
ของหลายอย่างนี้เพื่อให้นางนาก่อน หักดอกข้าวเขาได้คืบนึงแหละเขาหว่าน หว่านประจำที่เกิดทั้งเตาเพื่องหั่นนะ
สบายดี
ได้นะเขาเฮ็ดมาเซ่เขา
มาฮอดเด้อพี่น้อง มาฮอดบ้านเนี่ย
เนี่ยคือมา
บ้านใส่สูงได้บ่
กำลังสิเตรียมกับข้าวพี่น้อง แกงเห็ดปวก แกงเห็ดปวกกิน
อันนี้ก็แม่ของแม่น้องตีเลยจ้ะพี่น้อง
แม่
คือกันอยู่บ่จ้ะ
<laughs> ก็คือแล้ว เลข 11 แล้วแหละ กำลังเตรียมอาหารค่ะ แกงเห็ดพี่น้อง มื้อนี้
สิ เห็ดละโงก
แกงเห็ด เสียงมันกวมอยู่ แกงเห็ดปวก
งามดูมันบ่แล้วว่าเอามาลูกสาวแล้ว นี่เอาบุญมาจ้ะ
บรรยากาศแคมเซนะคะ อันนมือกับเสียงเพลงแซวๆเลยนะคะ กำลังล้างเห็ดปวกแกงจ้ะพี่น้อง
อันนี้ก็แม่พี่น้อง
สองแม่บ่อันนี้ อันนี้แม่ให้กำเนิด อันนี้แม่เลี้ยง
สองแม่
ผู้เดียว
สองแม่ ผู้เดียวสองแม่
ป้าหั่นแหละพี่น้อง เพิ่นเอาไปเลี้ยงแต่ยังน้อยๆ แล้วก็เอิ้นเพิ่นแม่
แม่น
เพิ่นอันเลี้ยงแต่
ยามมาเฮ็ดนากับเฮ็ดนาสองท่งนะคะ สองแม่ เกี่ยวข้าวต้องเกี่ยวสองแม่
ทีนี้เราบ่มาเกี่ยวข้าวแล้วหรอก
งามบ่ข้าวปีนี้นะ
บ่งาม
บ่งามคือปีแล้วบ่ ปีแล้วนางมาเกี่ยวข้าว ข้าวงามงามพี่น้อง แต่จักสอบปีนี้นะ
ได้จำนวนได้ 80
อ๋อ ได้ 80
สองบ่อน อ๋อ น่าจะได้ 30 เท่าไหร่ 36
ล้างเห็ดแกงกินพี่น้อง บรรยากาศแคมเซนะคะ ยังคะ เอากินข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปหาผู้บ่าวนะ อย่าเพิ่งซุ่มเพิ่งเสาหลาย เพราะผู้บ่าวบ้านนี่บ่ได้อึดได้ค่ะว่า บ้านเขาใหญ่ 300-400 หลังคาเฮือน เอาจักหน่อยผู้บ่าวก็สิมากินท่อมแถวนี้เต็มอยู่ค่ะว่า จีบเอาโลดแล้ว
10 แล้ว
คันจีบกับคันสิเลี้ยงท่อมก็คือสิบ่เปลืองเนาะ เฮ้ย ท่อมเขาเจ้าสุดละ 20 พัน 80 บาท คือถืกแต่บ่
20 พันจะฮอด 80 บ่ฮอด 50
50
บ่ฮอด 50 ซ้ำ นั่นมัน 30 40 บาท
อ้าว แม่นความลาวเว้าอยู่บ่ ลาวว่า 20 พัน
40 กว่าบาท
20 กว่าพันแล้ววะ
กินกระท่อมแล้วมันสิผิดกัน มันสิตีกัน
เอาบ่
กินแล้วมันตี
เออ กินกระเทยแล้วบ่
แย่ง
มาจากบ่ตีกันตี
ญาติกัน
คือได้ผู้บ่าวสิมาแซ่บบ่ได้
บ่าวสิแล่นปุ๊บ อันตี้เขาสิบ่แล่นใส่ เขาสิแล่นปุ๊บ นี่ขนมสุกแล้วนี่
เอามาแต่
กำลังห่อขนมอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ซ้ำท่อมนะ ซ้ำท่อมละเจี๊ยบลาบ่ได้เครื่องขี้เล็บนางนะคะ เออ กำลังเริ่มแกงจ้ะพี่น้องคะ แกงหน่อ <laughs> แกงเห็ดปวกยั่วๆ นะพี่น้องนี่ เห็ดปวกขาวจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกก็ซื้อมาเด้อค่ะ ซื้อมาสู่ดอกมันกิน มันได้กินเลย ซื้อมาสู่คนกินพี่น้อง ซอง อันนี้เบิดนี่ก็ 400 เบิดหม้อเต็มหม้อ เบิดแกงเบิดหรือบ่จ้ะ บรรยากาศถ้ากินข้าวแคมเซจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นครัวเพิ่นกำลังแกงเห็ดอยู่นะคะพี่น้อง แบบดั้งเดิม ดั้งเดิมพี่น้อง เออ บ่ได้ นี่แหละแบบลาวดั้งเดิมจ้า ตอนนี้จะเป็นกระต๊อบน้อย
สิว่าแล้วก็ได้ เจ้าน่ะคิดดูมื้อนี้
แต่ละมื้อน่ะบ่ได้อยู่
อ๋อ เห็น
เจ้าย้ายอยู่ไกล เจ้าบ่เห็นเนาะ
จักถุง ถุงละเท่าไหร่นะ
ถุงละ 20
ถุงละ 20 พัน อ๋อ พี่น้อง 20 พันก็ 60 บาท ถุงละ 60 บาท เห็ดละโงกพี่น้อง เอาไปขาย
ขายเห็ดพี่น้องเอ้ย
ไปเลาะ ไปแม่ตี้ไปเลาะขายเห็ดนะ
บ่แล้ว สิไปขายเห็ดไปบ่
ไป ไป ไปเลาะขายเห็ด ถุงละ 20 พัน ถืกๆ พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกพอฝน น้องตี้เพิ่นกำลังไปขายเห็ดกับแม่ใหญ่เพิ่นอยู่กับเฒ่าดองเนาะ แม่ของน้องสะใภ้นาง
ก็อยากคือกัน
กิน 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 กิน
กิน มาขึ้นมาบัดนี้
สวัสดีจ้า
สบายดีจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำครอบครัวแม่น้องตี้เด้อจ้า
มาแล้ว
ความง่ายอันหลาย
นี่คน คือยังนี่ขากินคาครกแล้วบ่คะนี่นะ ครกหรือถ้วย ถ้วย ถ้วยบ่
ถ้วยหิน
ถ้วยหินนึกว่าครก
ได้นั่งเลยเนาะ
เรากินคาครกบ่คะ
ได้ยังสองคน
มันแปลก
รวม
แบบ
รวมไป
รวมถูก
ปลาแดกหรือปลาเค็มเนาะ ปลาเค็ม
ก็พอไปใช่แล้ว
ปลา
ปลาแดกกับปลาแดกกับปลาเค็มคล้ายๆ กัน
กินเบะ
เฮ้ย กินเบะ โอ้ย
ปลาบนอัน มันพอเพิ่นเอามานะ
ไปงัวบ่แม่
ไปงัวปลาซี
มาเดี๋ยวมาปัด เอาไว้เฮ็ดหกเจ็ดตอน ปลามันพอตัวมาแต่ก่อน
มาเด้อ มาเด้อ มาพี่ พี่มานั่งข้างข่อยพี่
มันออกลูกมันตายอีพ่อมันบ่ได้เฮ็ด
มายืด กินข้าวนำเด้อ ไปจุ้ยไปถ่าย มาเด้อ มาเด้อ
เฮากินมาแต่โลดผู้ใดอีพ่อเอ้ยเพิ่นว่า
กินกับตับไก่
เพิ่นว่านะ นับไปอีก พ่อจะน้อยจะเห็นหยังนะ
มาเด้อกินข้าวแคมเซ่พี่น้อง
งานนั้น บุญนั้นเกี่ยวข้าวไปเล่น
ลูกก็จะเนี่ย
ผู้เชี่ยวไปถ่าย เอาโทรศัพท์ถ่ายอะจ้ะ อยากจะเห็นป้าบ่ผู้อีผู้ผู้เยอะตัวย่อยๆ ตัวเนาะ
บ่วงแม่น้ำมาบ่หลายแบบกันนะบ่ เอาเดี๋ยวไป
มันใช่ผักกว่าลูกเขา
มีบ่ ลองแล้วบ่กินแล้วเบื่อเฮ็ดแล้ววะ
บ้านเพิ่นน่ะออกมาเห็ด เห็ดปวก เห็ดงูก็
ออกไปโดนอะไรมันออกมาเบิดตัวเจ้า
บ้านเฮาเพิ่นบ่ออกอ่ะ
นี่อยู่พี่บ่มีออก
กินกับหมูก่อน
ยามเดือน 9 เดือน 10 ยังไปหา
ออกไปมาก็เห็ดเห็ด
ไปหาก็ยังบ่พอฮอดแจ่ว
เขาว่าโทรมา เฮ้ย ป้าเห็ดแม่เอ้ย ย่างจะลงทีบ ไปดูไปดันกันย่างลงทีบ
ซาแล้วเขาหาบมาอยู่
เป็นงูเนาะ
ไปบ่ฮอดแล้วก็
เมือบ่เบ้
ป้าเห็ดนี่ก็บริการล้างหัวเถียงน่ะ บอกหัวบ้าน
ไปบ่เมือนะเขา
เมือ
เมือหา
มาทวงเงินมาทวงเสื้อค่ะ
ไปหาเถอะ
พาไปหา
เออ
บัดยามมากับส่งขึ้นรถโดยสารสะหวันนะเขต
ให้มันประแพง โอ้ย จันทคีก็มันบ่ดี
ก็เลย
เขามาที่มาวันนี้ เขาว่าแล้วรถโดยสารมาแล้วบ่ ฮอดแล้วบ่
มาแล้ว มันยาก
รถโดยสารมาแล้ว เมื่อเห็นคนหลายหลายอยู่นะ
มันสิมาวันนี้
เห็นคนหลายอยู่นะรถนะ
นั่น
เห็นคนเต็มรถ
จัก
บ่ได้เข้าสวรรค์
เอาไปไปนะ มันก็บ่ยุ่งก็เราก็มีรถ
ว่ายงแล้วก็สิมาบ่
สิมาเนี่ยเห็นเขาเพจว่าตอนน่ะ บ่ ลุงยงก็สิมาเพิ่นนะ มันมามานี่บ่
กินเบรกกิน
กินแม่
เขามีรถวิโก้เบิด
มีช่องหลอก
กินมันหลายดอกนะ มันมีแฮง มันบานคือเห็ดปวกนะ
แซ่บบ่เห็ดปวก
เป็นอืดท้อง ท้องกินข้าว
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บบ่
บ่แซ่บ แซ่บก็บ่แซ่บดู กินลงไปจังหน่อยก็ตึง
ทำกินไปจังก็ว่าจะท้อง จะต้องไปเร็วประกาศ โอ้ย
เธอจะเจียวเพียกัน
แซ่บแซ่บหมกปลาแดกนะคะ
อันนี้ก็ปลาแดกบ่
ซี้น
ซี้น
ตับ
เนี่ย
แกงอันนี้ทำมา
โลละแสน
แกงเขาไม่ให้
ว่าเนี่ยคู่นะเราบ่จักเนาะ บ่จักเพิ่นเมื่อตอนใด
ปลาเขาไปข้างล่าง
บ่เพิ่นเอาข้ามนะ
เมื่อแล้ว
เข้าในตู้
มาแม่ม่วง
กินเลย
เนาะ
ผักบวงพี่น้องนะ บ่เคยกินผักบวง
ดีนะ แซ่บเลย มาบ้านสดนี่ยังได้ฟังเพลงเดิมๆ นะคะ บ้านพลาบ้านอำมาลาคิดว่าจะได้ฟังเพลงหนึ่งครับ
ตืด ไป ไป เมา เมา
อันนี้เขาจะเปิดเพลงดังเดิมอยู่นะฮะ
แจ้ง แจ้ง
มาชนบ้านฮะเธอได้เปิดเพลงแล้วตุ๊บนี่คือตืดอย่างเดียวเลยค่ะ
แดง
คือบ่เมื่อ
ตีนขบตีนเนี่ยฮะ ก็ยังบ่ไป
ข้อยยังว่าบ่แม่นยุงค่ะเบ้ ข้อยเห็นอยู่แต่เหิง
ก็ยังว่าแมงวาน กินแมงวาน ยังว่าบุกเขาขับก็แม่นยุง แม่นยุงจะไปก่อนจ้ะ
จะว่ามันเดียวอยู่เลยเนาะ เราก็เดี๋ยวประเทศ
ให้มันกินแน่ ไอ้เลือดคนต่างแดนน่ะ
นอนประเดียวเบิ่ง
มันเลือดหวานนะจ๊ะ
มันเริ่มจะจุกเลย
พวกมันมาต้นเดียว มันจะจ้าพี่น้องมากินข้าวนำ
เจ้าของ
หมกปลาแดกก็มี
ย่ำมันนี่มันคือจวดเลยก็ได้
ก็แซ่บอยู่เด้อผักบวงให้บอกว่าแซ่บ
เกี่ยวจังได้จะหย่ำลิ้นจะคอ
ผู้เฒ่าเด้
เอาคนละ
เคยนะ บางเทื่อกันหย่ำที่ชบตัวเอง
เอาแล้วคนละอาน้ำนะ โอ้ ผักบุ้งแคนเซ่มีบ่หรือว่าเดี๋ยว โอ้ย บ่อึดแล้วว่ะ โอ้ย บ่คักได้ เอามาเฮ็ดชลประทานอยู่ต้นแหนเราวะ โอ้ ผักกุ้มเซ่กับบ่อึดบ่
ทำไมเนาะ เอา เดี๋ยวปลาเซ่ ตำลิง
ก็มาแต่บ้าน
คือมาแต่บ้านบ่ลูก เอาคือทุกอย่าง
เออ มาแต่
อยู่ปลาเซ่นึกว่าเศรษฐกิจปลาเซ่
ปลาเซ่บ่ได้หา
หาของ
น้อยๆ เนี่ย
เดี๋ยวครับไปตึกสะดุ้งครับ ไปกินปลาเซ่อะ
เนาะ ลงไปตึกจะบาทนั่นก็ได้ มีสะดุ้งบ่แม่
พวกไปตึกอยู่ปากขวด
พวกมาตึกผู้
น้ำ น้ำไหล เนี่ยขึ้นอยู่
กลางค่ำบ่
ตอนค่ำตอน
เอาไปเด้อ
ตอนคืนตอนเช้า
เขาตึกแต่เช้าก็ได้อยู่ เขาตึก
บ่สิไปลองไปเบิ่ง บ่เคยตึก สิลองไปตึกสะดุ้งลงเบิ่ง เกิดมาบ่เคยจับเลย
มาไป
เธอเป็นคนตึก
เขาลุงมาตึก
อยู่เซ่เนาะ นำไปแดง
พ่อปลาแดกใส่บ่ ปลาแดก
ใส่ก็ตึกเสียแล้ว
ตกหน้าดีแล้ว
ตึกซื่อๆ เนี่ยมัน
ลงไปแล้วมัน 2-3 นาทีถึงย่อคืน
ปลามันลอยผ่านอะ ตักนะ
แล้วไปใส่ปลาแดกมันก็
โลเอามันบ่
สิลองสูตรใหม่เอาปลาแดกใส่มันจะโหเข้ามา
โลเอาปลากันเลย
โลเอาปลามาเข้าลูก
ปลาแดก
อ้าว ปิ้งไก่เขายังอยู่ หมดแล้ว
ปิ้งตับไก่
มาเลยจ้า ทั้งกินทั้งเว้าเนาะ ทั้งเทิงพอกันเทื่อนึง
ตอนนั้นคือว่าอยากกินข้าวไปแล้ว บ่อยาก
มันก็ยาม
หลายเวลา
กินหลายคนแล้วมันแซ่บ
เป็นจะได้ปลาใหญ่มาก็เฮ็ดปลาเค็มไว้แน่
เฮ็ด
เฮ็ดได้บ่
เฮ็ดก็บ่ค่อยอันนั้น
บ่ค่อยกิน
บ่ค่อยปิ้ง
ปิ้งยำนา
ปิ้งกันยามดำนาพุ่นละ ปิ้ง
ไอ้ปลาแดกเรือบ่ได้เฮ็ดปลาแดกบ่
เห็นบ่ ฮะ ปลาเด็ดสีขึ้นมาเว้น
เห็นบ่ สะดุ้งก็ได้
แต่ก็เฮ็ดอยู่
ปลานั่นปลา
ช่วงปลาขึ้นหลายนะ โลละ 90 บาท
ปลา
เออ มันอึด มันแพง
ที่สั่งมาเฮ็ดไว้กินยามเดือนใหม่
มาเปลี่ยน
ผักหวานก็แซ่บนะ
ยามมันขึ้นหลายนั่นมันจังคือ
โลละ 50
เอาไปเฮ็ดปลาแดกนะคะ
ปลาแหลน
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว
เฮ็ดปลาเค็มได้ว่าเฮาได้กินฮอดปี 2 ปีบ่ แล้วอย่าใส่อันนั้น อย่าใส่แป้งนัวเด้อ
เอาสิใส่
ใส่แต่
มันเละมันเน่าบ่
เน่า เฮาใส่แต่น้ำตาล เฮาเอือบเกลือมันเค็มนะ ก็
น้ำตาล
โตมันแข็ง โตมันแข็งนะ เฮาก็ปะไว้ เอาแต่น้ำตาลเอือบ
เอาเค็มๆ โลด
เออ
มันจะแข็งนะ
ได้กินฮอดปี 2 ปี
ใส่เกลือแล้วเป็นแล้วก็มาใส่น้ำตาลต่อ
น้ำตาลมันตัด
บ่ใส่แต่แป้งนัว แป้งนัวมันสิเน่า
จะบ่เค็ม อ๋อ
กินได้ อยากกินเห็ดปวก ว่าจะไปหาอยู่เห็ดปวก
ไปหาได้เลย
พี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมื้อแลงสิพานางอำมาลาไปตึกสะดุ้ง จักสิไปตึกสะดุ้งหรือสิได้ไปอ่อยผู้บ่าวเฮือนข้างๆ ก็บ่รู้ แต่ข่าวผู้บ่าวสิมาเต็มอยู่นี่อยู่ นางแนมแล้วแนมอีกอยู่
มาเทื่อเลย
อันแนมนะยังเขาตีนะคะ มันแม่นแนมอย่างนั้นนะคะ บ่เคยมา
แล้วเขาตื่น
โอเคครับพี่น้องครับ สบายดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง